พูดถึงเรื่องผัวผัวเมียเมียแค่มีกันสองคนเอาจริงๆก็ปวดหัวแล้วนะคุณผู้ชม
โอ้โหหยุมหยิม
มันก็มีเรื่องให้ได้ทะเลาะกันเขาบอกว่าเหมือนลิ้นกับฟันเวลาอยู่ใกล้กันมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สองคนผัวเมียไม่พอมันมีมากกว่านั้นค่ะเพลงยังบอกเลยว่าความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นแล้วพอมีเพิ่มมาอีกคนนึงใครจะไปทนไหวครั้งนี้เป็นเมียหลวงค่ะทะเลาะกันกับผัวเก็บเสื้อผ้าพาลูกไปอยู่บ้านพี่สาวผัวโทรตามบอกเธอกลับมาเถอะเรากลับมารักกันเหมือนเดิมเถอะเมียก็เลยแอบมาดูค่ะแอบมาดูว่าบ้านที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยไหนมาดูซิพฤติกรรมผัวเปลี่ยนไปจริงไหมปรากฏว่าตอนที่เธอมาเจอนอกจากจะไม่ได้เจอว่าพฤติกรรมผัวเนี่ยสำนึกแล้วยังเอาเมียน้อยขึ้นมานอนบนเตียงของเธอด้วยค่ะ
พี่น้อง
เอาบ้านเขาออกไปแล้ว
คนไหนนั่น
เย็นได้ไหม
ทำไมล่ะ
มึงอายไหมล่ะมึงบอกมึงไม่เอา
ก็บอกเหมือนกันไม่ใช่หรอไม่เอายกให้ไม่ได้พูดไม่ใช่หรอพูดแบบไม่เอายกให้
พอแล้ว ตีกัน
ไหน
แรงเบอร์
โอ้โห
มึงเจ้ามึงว่ากับกูอย่างเดี๋ยวลงในเพจเห็นเบิ้ง
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะลงเลยค่ะผู้ดี
หน้าอย่างเงี้ย นี่บ่หน้าผู้ถึงไหนอายไม่ถึงนั่น
เสียงดัง
ไม่ได้บอกว่าผู้ดียอมรับว่าชั่วด้วยซ้ำยอมรับตลอดว่าชั่ว
นี่บ่หน้าผู้ดี ให้มันเก่งให้มันเก่งกับปาก
พี่รู้
ให้เก่งกับปากปากบอกไม่เอาผัวเขาลงติ๊กตอกติ๊กตอกมึงเอาอย่างไหน
โอ้โห
อ๋อ
มึงได้เลิกกับกูแท้ลูกเต้ามึงอาจจะไม่ได้เห็นแม้แต่หน่อยมึงมาต้องโทรไปบอกกูมึงเศร้านะ
โอ้โหมัน
ถ้าเป็นว่ากูสิพ่อมาหา
ดีเหมือนกัน ก็ดีเหมือนกันจะได้จบ
แอบมา กัน
เขาบอกว่าเจอกันแล้วจบก็ขอให้จบเพราะว่าเจอแล้วก็ขอให้จบ
แล้วมึงอายไหม
ไม่อาย
ถ้าครอบครัวคนอื่นเขาทำมึงอายไหมไม่หยัง
มันตีกันไปฮอดเตะแล้วนี่มันบ่มีหยังดีขึ้นแล้วนี่
แล้วมึงแขวะกูทำไม
มึงไม่ทำหรอคะ มึงไม่ทำหรอกูแขวะมึงมึงแขวะกูมึงไม่ทำหรอ
มึงเอาผู้ชายอี
นะเอ้า
สิตบ
ไหน
โอ้
แต่ละคำอันนั้นคือผ่านกระบวนการคิดไหมก่อนจะพูดออกมาน่ะ
ไม่ได้ไปแล้ว ลงบันทึกประจำวันแล้ว
เอาคนไหนก่อนนะ
ทั้งผู้ชายผู้หญิงอ่ะ
คือเรื่องนี้ต้องบอกจริงๆว่าในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งเข้าใจเลยค่ะเข้าใจพี่เมียหลวงเลยค่ะตอนแรกก็เป็นแค่การปะทะคารมแต่พอถามว่าอายไหมเอาผัวเขา
ไม่อาย
ฝั่งนั้นตอบไม่อาย ถีบเข้ายอดหน้าให้หนึ่งทีเป็นการระบายความรู้สึกในใจ
โอ้โห แล้วคือฝั่งผู้ชายเนี่ยพูดออกมามึงจะตีกันไปถึงไหนคือพูดทั้งที่อันนี้ถามจริงไม่รู้ตัวหรอว่าตัวเองเป็นต้นเหตุอ่ะ
ไม่ได้สำนึกเลย
ทีมงาน ขึ้นความรุนแรงให้หน่อยดิ เราไม่สนับสนุนนะ เราไม่สนับสนุนความรุนแรงแต่พอเจอแบบนี้เชื่อได้เลยว่าทุกคนที่โตมามีผัวมีเมียมีครอบครัว
ค่ะ
เข้าใจค่ะดูแล้วมันเข้าใจดูแล้วมันเข้าถึงอารมณ์เมียน้อยที่เป็นผู้หญิงหุ่นสะโอดสะองใส่เสื้อสายเดี่ยวสีดำโชว์นมมาเต้าหนึ่งยกขาขึ้นมาวางอยู่บนเตียงแล้วเตียงนี้เป็นเตียงที่เธอนอนกับผัว
โอ้โห
อยู่บ้านอยู่เตียงนี้กันมา7 ปีมีลูก2 คนน่ะ โอ้ย ถามจริงถ้าเป็นพี่กิ้งยืนตำแหน่งเมียหลวงเจอภาพแบบนี้ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตัวเองจะครองสติได้ดีแค่ไหนนะ
เออ
เออ
คือแล้วพูดตลอดว่าเรื่องนี้ต้องมีสตินะคะคุณผู้หญิงเราเป็นเมียหลวงเราถือทะเบียนสมรสเราต้องมีสตินะคะแต่พอไปยืนตรงหน้านั้นจริงๆอ่ะท่าทางที่มันยียวน
แล้วโดนยียวนกลับด้วย
จับได้แล้วก็จะได้เลิกกันจะได้จบกันสักที มันต้องนับ1ถึงพันล้านเลยนะ
ต้องใจเย็นเบอร์ไหนอะ
เออ
หรือไม่ก็พอกำลังจะนับหนึ่งไม่ถึง5ละเท้าอาจจะไปก่อนแล้ว
ค่ะ
เข้าใจเมียหลวงมากๆแต่ย้ำอีกทีว่าเราไม่สนับสนุนความรุนแรงค่ะแล้วเหตุการณ์แบบนี้เป็นผู้หญิงที่แต่งตัวอาจจะได้ไม่ได้ดูเรียบร้อยมันนั่งอยู่บนเตียงนอนของเราในขณะที่ผู้ชายก็ถอดเสื้อแม้ว่ามันจะไม่ได้มีภาพชัดเจนว่าเขากำลังมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแต่ถามว่ามันเอาไปเป็นหลักฐานในการฟ้องร้องในศาลได้ไหม ได้ค่ะ มันชัดเจนอ่ะนี่คือห้องนอนอยู่ในเตียงอ่ะ
อืม เห็นหน้าเห็นตาด้วยนะ
อืม
แล้วก็มาพูดในทำนองที่บอกว่าดีแล้วจับได้ก็จะได้เลิกกันไปสักทีแบบนี้มันเอาไปใช้ทางกฎหมายได้อยากขอให้คุณผู้หญิงที่เป็นเมียหลวงเนี่ยใช้สิทธิ์ของตัวเองให้เต็มที่นะคะ
ค่ะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความจริงอัดมา4 นาทีพี่บอล
ครับ
ไข่มุกถ้า 4 นาทีบางคนดูตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย
อืม มันดุเดือดกว่านี้อีกนะ
กำหมัดขนาดที่ว่านิ้วเนี่ยจิกทะลุเนื้อเข้าไปแล้วอ่ะ
โอ้โฮ
มันต้องกำหมัดแน่นขนาดไหน
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นทางเมียหลวงเนี่ยถามไปว่าอายไหมแย่งผัวคนอื่นอายไหมทำครอบครัวเขาพังตอบสวนกลับมาแบบไม่ผ่านกระบวนการทางสมองเลยว่าไม่อาย
อืม
สิ่งที่เราคัดมานี่เป็นแค่บางช่วงบางตอนนะคะส่วนคนเป็นผัวก็อย่างที่เห็นพยายามห้ามไม่ให้เมียหลวงเนี่ยตีเมียน้อยแล้วก็พูดว่าจะตีกันไปถึงไหนเนี่ยไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย ใช่ค่ะพี่การตีกันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยการสัมสอนมักมากในกามไม่รู้จักพอในคู่ของตัวเองก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นด้วยเช่นกันค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ่อวินของอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
อืม
ล่าสุดผู้สื่อข่าวเราไปเจอพี่เมียหลวงนะคะพี่เขาเปิดใจเลยบอกว่าห้องเนี้ยอยู่กับมันมา7 ปีมีลูก2 คนน่ะ
โอ้โฮ
แล้วหลังๆทะเลาะกันเพราะจับได้ว่าผัวแอบไปมีผู้หญิงคนอื่นแล้วพอมันหนักเข้าเธอพาลูกๆหอบเสื้อผ้าย้ายไปนอนบ้านพี่สาวเลยแต่ว่าไม่ได้เป็นการหนีคุณผู้ชมแค่เป็นการไปแบบอยากพักใจเพราะรู้สึกไม่ไหวแล้วอ่ะอยู่กัน
ค่ะ
อืม
ไปมันก็อึดอัดก็ทะเลาะกันไปเปล่าๆแล้วเพิ่งออกไปได้ 2-3 วันผัวโทรตามค่ะตอนเช้าเนี่ยผัวโทรตามบอกว่าอยากให้กลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมแต่ด้วยความที่ผู้หญิงอ่ะคุณผู้ชมเวลาผัวโทรมาไม่กลับหรอกไม่ไปหรอกปากพูดไปแบบนี้แต่ใจอ่ะดีใจแล้วนะที่ผัวโทรมาเธอก็เลยแอบย่องมาดูแต่ว่าผัวตัวดีเชื่อไปแล้วไงเมียบอกว่าไม่กลับเมียบอกว่าไม่มาเลยไม่แน่ใจว่าเป็นการโทรไปเพื่อรีเช็คหรือเปล่า
อืม ค่ะ โอ้โฮ อืม
ก็นอนกันมาทั้งคืนแล้วว่าเช็คหน่อยสิเช้าจะมาไหมโทรไปปั๊บอ๋อได้ยินคำว่าไม่มาสบายใจที่ไหนได้เมียแอบมาจับโป๊ะแล้วนี่โป๊ะแตกหม้อไฟซะด้วยนะคะเธอบอกว่าปรี๊ดแตกเข้าไปถีบแล้วก็หยุมหัวเมียน้อยเลยตอนนี้ทางฝั่งเมียน้อยแจ้งความเธอว่าทำร้ายร่างกายเธอ
ค่ะ
อืม
ยอมรับผิดค่ะเธอยอมรับในความผิดส่วนนี้แต่เธอก็อยากจะให้เห็นใจเธอบ้าง7 ปีที่ผ่านมา ผู้ชายคนนี้คือคนเดียวในชีวิตนี่เหรอคือรางวัลของความซื่อสัตย์
หนูก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะพี่ที่รักลูกรักครอบครัวรักสามี หนูซื่อสัตย์กับเขาตลอดเขาไม่เคยคิดที่จะซื่อสัตย์กับหนู หนูพยายามให้โอกาสหนูก็บอกว่า เลิกนะเลิกทำ ถ้าคุณอยากมีเรามีครอบครัวเลิกซะหนูก็บอกเขาตลอดหรือไม่ถ้าคุณอยากมีผู้หญิงคนนั้นอยากอยู่ใช้ชีวิตกับเขาคุณก็ไปหนูก็พูดกับเขาตรงๆหนูไม่ห้ามขอแค่บอก แต่อย่าทำเลยแบบเนี้ย ความรู้สึกผู้หญิงอะศักดิ์ศรีผู้หญิงอะพี่ มันรับไม่ได้อะ
ใจค่ะ
มันไม่มีใครรับได้หรอกครับ
ไม่มีใครรับได้หรอกค่ะเตียงที่มันเคยเป็นเตียงของเราที่นอนอยู่ด้วยกันมันไม่ใช่แค่เรื่องของการยึดติดนะ
เออ อืม
แต่มันเป็นศักดิ์ศรีของคนคนหนึ่งอย่างที่เธอพูดจริงๆอันนี้เชื่อว่าผู้หญิงหลายคนเข้าใจเธอนะคะตัวเธอเองถือทะเบียนสมรสนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเธอจะปรึกษาครอบครัวก่อนอีกครั้งหนึ่งว่าจะดำเนินการยังไงดีในขณะที่สาวเมียน้อยเสื้อสายเดี่ยวสีดำคนนี้
อืม เออ
ไปโพสต์ร่ายยาวใน Facebook เลยเพราะว่ามีคนด่าเธอเยอะแยะเลยอะแต่เธอบอกว่าเดี๋ยวก่อนชาวเน็ตจะมาดูอะไรจะมาด่าอะไรว่าเธอเป็นเมียน้อยไม่เห็นหรอว่าเธอโดนเมียหลวงในหยุมหัวถีบหน้า
เห็น
ฉันโดนทำร้ายร่างกายโลกไม่เห็นเหรอว่าฉันโดนทำร้ายร่างกายอะฉันกำลังเป็นผู้ถูกกระทำนะทุกคนก็มีสิทธิ์จะพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากพูดหลายคนก็ไม่ได้รู้ว่าลึกๆแล้วเนี่ยเรื่องมันเกิดขึ้นยังไงเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เธอจะดำเนินการก็คือเธอโดนทำร้ายร่างกายค่ะ
อืม
ส่วนคดีอื่นก็ว่ากันไปตามนั้นก็แล้วกันหลังจากนี้ขอปิด
อืม
Facebook ก่อนไม่ไหวคณะทัวร์เยอะเกิน
อ
โอ้ยหนีไปพักืใจว่างั้นเถอะ
ม
แต่ว่าเธอยืนยันว่าเรื่องที่โดนเมียหลวงเขาหยุมหัวกับเขาถีบยอดหน้าเขาให้เนี่ยเธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกันเพราะว่าตัวเธอเองก็โดนทำร้ายค่ะ
เออ แต่ก็ไม่ได้พูดถึงต้นตอของการที่โดนหยุมหัว
ก็คือไปเป็นเมียน้อยไปเอาผัวคนอื่นเขาทั้งที่ก็รู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ได้ชี้แจงในส่วนนี้
เออ ลองคิดดูแล้วกันนะคุณผู้หญิงท่านไหนที่มีความคิดแบบนี้ว่าจะไปนอนกับผู้ชายที่เราเห็นทงโท
ค่ะ
ว่าเขามีลูกมีเมียมีครอบครัวแล้วแล้วหวังว่าเขาจะมาหยุดอยู่ที่เราคนที่ผิดลูกผิดเมียของตัวเองเนี่ยมาเจอกับเราตรงเนี้ย มันดีเหรอเอาจริงๆคือมันผิดตั้งแต่ต้นน่ะแล้ววันนี้จะมาเรียกร้องอะไรเพราะฉะนั้นก็ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายเลย
ใช่
ไม่แน่ใจนะคะว่าสุภาพสตรีเราอาจจะต้องรำลึกเอาไว้ในคำนี้เวลาที่เราไปเจอสามีคนอื่นแล้วเขามาปิ๊งปังเราอ่ะคุณเคยได้ยินคำว่า
อืม
ขี้ใหม่หมาหอมไหมคะ
อืม
วันหนึ่งถ้าขี้เก่าหมามันก็ไม่ตอมนะคะ ผู้หญิงทุกคนมีศักดิ์ศรีค่ะพ่อแม่เลี้ยงมาไม่เคยสอนให้เราไปเป็นเมียน้อยใคร
คือเราก็ไม่ได้สนับสนุนในเรื่องของความรุนแรงนะคะเรื่องนี้ก็แยกเป็น2ประเด็นคดีฟ้องชู้ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะเมียหลวงเขามีทะเบียนสมรส
เออ
ค่ะ
ครับ
ส่วนเรื่องทำร้ายร่างกายก็อีกเรื่องหนึ่งส่วนเรื่องศีลธรรมเนี่ยอันเนี้ยมันอยู่ที่จิตใจมนุษย์แล้วล่ะอยู่ที่ใครนะคะจะสามารถรักษาศีลห้าไว้ได้ไหมแต่การที่พี่บอกว่าโอ๊ยเนี่ยก็ดีรู้ก็ดีจะได้มาจบที่ฉันเขาไม่ได้หยุดแค่คุณหรอก
อืม
ลองดูก่อนก็ได้ไม่งั้นก็ลองดูชีวิตแหมไม่มีใครรู้หรอกค่ะลองดูก็ได้ขี้ใหม่หมาหอมท่องคำนี้ไว้ค่ะ
อืม เออ คนที่กล้าทิ้งเมียละเลยลูกตัวเองไปหาเศษหาเลย
ค่ะ
ลูกสองคนด้วย
แบบนี้ มันจะเป็นคนที่เราฝากชีวิตไว้ได้จริงๆเหรออยากให้คงทบทวนดูนะครับ
เราจะเชื่อคำพูดเขาได้ไหมเนี่ยน่ากลัว